เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันเห็มแล้วครับผมนี่ดีวันนี้นิ้วโป้งแดงเห็มแล้ว วันนี้จะทำเป็นลาบหมูสูตรของโครัชชานะครับผม เอามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับแล้วครับ เดี๋ยวสูตรของโครัชชาวันนี้เครื่องในอะไรหมูนี่โครัชชาจะทอดกรอบใส่หมดนะครับไม่ได้ต้มนะครับ วันนี้นะครับผม เริ่มมากินข้าว มันออกก่อนนะครับ ไม่กินนานลาบหมูนะครับสูตรของโครัชชาเองนะครับผม ก้าโด ทำอะไรเลย วันนี้โครัชชาจะทอดกรอบใส่หมดเลยครับถ้าทอดกรอบมันจะอร่อยนะครับคุณผู้ชม ใช่ครับมันในภาษา หมูสับ นี่ ไปมันนะครับ แล้วก็ตับนะครับ นี่ครับ ไส้ ทำข้างนอกวันไหนก็ไม่ได้ทำแล้วช่วงนี้ <laughs> ใช้เตาเศรษฐีทุกวันนะครับ เอาละครับผมประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวเรา ทอดหนังกรอบก่อนนะครับ วางกระทะลงแล้ว อันนี้โครัชชันจะไม่ใช้น้ำมันนะครับใช้เป็นน้ำมันหมูแทนนะครับนี่เอาน้ำมันตัวนี้ออก น้ำมันเริ่มออกละ นี่ครับผม ทีนี้ก็ใส่ตัวนี้ลงไปแล้วนะครับ ที่เป็นหนังนี่เดี๋ยวเครื่องในนี่เดี๋ยวค่อยทอดนะครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ครับระหว่างที่รอ ลาบชิ้นรอแล้วนะครับ โอ้เยอะเกินวันนี้ไม่ได้ทำหมดนะครับ ต้องใส่เลือดก่อน นี่โป่งแดงเห็นแล้วครับ นี่ถ้าใส่เลือดมันจะ ไม่ติดมีดนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เอาละครับประมาณนี้แหละครับผม นี่ เอาละครับมาดูกันนะครับว่าหนังสุกหรือยัง โอ้ยโอ้สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้มีน้ำไหม นี่ครับผม ใส่เครื่องในลงไปแล้วนะครับ ครับระหว่างที่โลนี้เราก็เตรียมตะไคร้นะครับ ได้เป็นสูตรของโครัชานเองนะครับ ด้วยข่านะครับ เอาละครับผมประมาณนี้เลยครับ ใส่ลงไปแล้ว นะครับต่อไปก่อนการเตรียมเครื่องแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ต้นหอมผักชีนะครับ ชี ประมาณนี้แหละครับ ก็หอมหัวใหญ่ บางๆเลยครับ เอาละครับผมนี่ประมาณนี้เลยครับ กันนะครับสุกหรือยังอ๋อสุกแล้วสุกแล้วได้แล้วครับ แล้วได้แล้ว โอ้โห นี่ ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวพักไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการ ลาบแล้วอ๋อยำแล้วนะครับพริกลาบ นี่ใส่พริกลาบลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยพริกป่นอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผงนัว ตามด้วยเกลือนะครับ ค่อยใส่ข้าวคั่ว ครับต่อไปก็ใส่เครื่องในแล้วนะครับ นี่เครื่องในที่โคราชานโคนะครับ ใส่เป็นของสุกนะครับผม นี่ ใส่ เจียวมาแล้วจะมีกลิ่นหอมนะครับ นี่ขัดไม่ได้เลยครับผม ข้าวคั่ว นี่มะนาว ใส่เลือดอีกนิดหน่อยนะครับ ย้ำแล้วครับผม น่ากินไหมครับ คุณผู้ชม เอาหมูยอลงไป เยอะมากเลยครับ ทีแรกว่าจะ ราดเข่น หน่อยเดียว เอาละครับผมนี่เลยครับลาบ หมูสูตรครัวรัชชานะครับผมนี่น่ากินไหมครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วละครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วมาครับมาครับกินด้วยกันนะครับผมล้างคอก่อนนะครับ ลาบหมูสูตรครัวรัชชานะครับ ล้างคอก่อน ขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่ เหมาะอี้ล้ำเลยคุณผู้ชม มีกลิ่นหอมของข้าวคั่ว มาใส่พริกลาบหอมเจียวลงไปแหมนะครับเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมใส่มะนาวมันจะออกกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ อร่อยมากครับผมมาครับมาครับกินด้วยกันครับผม เขานึ่งมา1 โล ไม่รู้ว่าจะเสี่ยงไหมวันนี้ เดี๋ยวลูกวันนี้กินไม่ได้ของดิบของดิบ นี่ ชุดนี้อร่อยมากครับ ง่วง เยอะเยอะ เนื้อหน่อยปลา หวานครับ น้องยังไปหันข้าวกันครับ พร้อมนะ ไม่ต้องกินด้วยกันนะ ไม่ให้กินด้วยอะไรแค่นะครับ มาครับมาข้าวเหลืองมือห้อยทั้ง มาครับมาครับนี่ของผม กัดละ ตอนนึงนี่มันไม่เสี่ยงละมันเสี่ยงแล้วครับ ต้องขอสูมาอภัยคนที่ไม่กินดิบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชชานด้วยนะครับสวัสดีครับ